สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมารีวิวบอนสีที่สั่งมานะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าข้างในมันเป็นยังไงบ้างนะคะ ที่สั่งมานะคะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ วิธีนะคะ ตัดไปเลยนะคะ นี่ ตรงไหนดีล่ะคะ เอาทางไหนดีล่ะคะ ดูนะคะ หน้าตาเป็นยังไงมาลุ้นกันนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะ นะคะว่าหน้าตาเป็นยังไงนะคะ ช้ามากเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ แง้มกันเลยนะคะ ดูสิ ดูซิหน้าตาเป็นยังไงกันนะคะ มาลุ้นกัน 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 ลุ้นกันนะคะ เห็นท้ายแล้วนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ นี่ค่ะ หน้าตาที่เขาแพ็คมาก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ มาดูกันนะคะ ว่าเป็นยังไง นี่ อันนี้เขาเรียกต้นอะไรไม่รู้นะคะ เห็นมันสวยเลยแอปมานะคะ อันนี้เขาเรียก หงเหินนะคะ ต้นนี้นะคะ หงเหินนะคะเพื่อนๆ ต้นนี้เขาเรียกหงเหินนะคะ แล้วมาดูต้นนี้กันนะคะ โอ้ ต้นนี้สีสวยมากค่ะเพื่อนๆ ต้นนี้สีสวยมากเลยนะคะ เขาเรียกอะไรนี่ หลวงราชค่ะ นะคะ หลวงราชนะคะ ต้นนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกันดูนะคะ แล้วเรามาแกะกันดูนะคะ หน้าตานะคะ อันนี้คือเขาทำมา อันนี้เหมือนจะยุบนะคะ เห็นไหมคะ ตอนมานะคะเพื่อนๆ มันก็สามารถที่จะหลุดลุ่ยได้นะคะ นี่ค่ะ หน้าตานะคะเพื่อนๆดูนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะหน้าตานะคะหงเหินนะคะเพื่อนๆ ดูว่าข้างในเป็นยังไงนะคะ เสียงมากนะคะ ดูดู ดูดูดูเธอทำนะคะ นี่ไง หน้าตา หน้าตานะคะ เดี๋ยวให้ชมกันนะคะ มาลุ้นกันนะคะ โอ้โห น้ำย้อยนะคะ นี่ค่ะ พอได้แบบนี้นะคะ ดูนะคะเขาแพ็คมานะคะ เป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ดูเลยนะคะ นี่ค่ะ หงเหินนะคะ สั่งไป2วันที่แล้วนะคะ นี่ได้มาแล้วนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เอฟมานะคะ150นะคะ ต้นละ150นะคะเพื่อนๆ แอปมานะคะ เดี๋ยวมาดูอีกต้นหนึ่งนะคะ มาดูอีกต้นหนึ่งนะคะ ต้นนี้น่าจะสวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวดู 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 ไหน จากตรงไหนนะคะ เดี๋ยวก็ดูหน่อยนะคะ จะได้ไม่เสียเวลานะคะ โอ้โห ติดมือ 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 ลุ้นลุ้นลุ้นนะคะ ลุ้นนะคะ ดูซิว่ามันจะข้างในมันจะเป็นยังไงบ้างนะคะ อยากรู้นะคะ ได้มาแล้ว นี่ค่ะ โอเค นี่ค่ะเพื่อนๆ โอ้โหติดมือมากเลยนะคะ อ๋อใส่แก้วอัดมานะคะจริงๆต้นเล็กนิดเดียวนะคะ ดูนะคะเหมือนต้นโตใช่ไหมคะเพื่อนๆนี่ค่ะ นี่ค่ะดูหน้าตานะคะ ดูนะคะต้นนี้จะเป็น เขาเรียก อะไรนะเมื่อกี้ หลวงราชนะคะ ต้นนี้นะคะหลวงราชนะคะต้นนี้หลวงราชนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะหน้าตาหลวงราชก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ อันนี้ที่นี่ยังไม่มีนะคะเลยแอปมานะคะเลยสั่งมานะคะก็เอาไม้เพื่อนๆดูนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวจะลอง ทำให้เพื่อนๆดูนะคะ และนี่คือหน้าตาสองต้นนะคะที่สั่งมานะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ นี่อันนี้สีสวยนะคะเพื่อน โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะที่มาช่วยลุ้นต้นบอนสีกันนะคะ ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ